หนึ่งในใจของไทยประชา หนึ่งใต้ฟ้าของเมืองสยาม หนึ่งด้วยเดชบารมีลือนาม ปกเขตคามทั่วไทยร่มเย็น
หนึ่งในรัฐนักพัฒนา หนึ่งราชาที่โลกได้เห็น หนึ่งด้วยคุณธรรมที่ทรง บำเพ็ญ ดับลำเค็ญของปวงประชา องค์พระมหากษัตริย์ประวัติศาสตร์ที่ครองราชนานเนา ในลา ทรงเป็นเอกองค์ในพระสุธาเกลือกองฟ้าพระบารมี อนันต์
ในแสนมีแมนมีป่า
หนึ่งในล้านมีเทียมเทียบทาน
หนึ่งในโลก
หนึ่งเดียวเท่านั้นมหาราชัน องค์ภูมิพล องค์พระมหากษัตริย์ประวัติศาสตร์ที่ครองราชนานเนา ในลา ทรงเป็นเอกองค์ในพระสุธาเกลือกองฟ้าพระบารมี อนันต์
หนึ่งในแสนมีแม นมีปาน
หนึ่งในล้านมีเทียมเทียบทาน
หนึ่งในโลก
หนึ่งเดียวเท่านั้น
มา
มหาราชัน
มา
มหาราชัน องค์ภูมิพล ครับความสุขความบันเทิงที่เต็มรูปแบบแดนเซอร์หนุ่มหล่อสาวสวยขอมอบความสุขความสนุกสนานด้วยความรักเคารพศรัทธาพี่น้องทุกท่านณบัดนี้ครับผม นี่คือเจ้าแห่งเวหา พญาเหยี่ยว บินโฉบเฉี่ยวไปมา กลางปีกถลา ร่อนอยู่ในนภา ไม่หวั่นไม่ท้อ แม้มรสุมต่างๆจะมาเยือน สู้ อื้อ สุดฤทธิ์สุดเดชไปเลยหนุ่มๆทั้งหลาย เออ เออ เจ้า เจ้า ยิ้มหน่อยจ้ายิ้มหน่อย โอ้ย เฮ้ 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 เฮ้
พี่น้องเอ้ยศิลปะพื้นบ้านเอกลักษณ์เมืองอีสานขนานนามคนยอมรับแมนหมอลำเลืองเมืองดอกคุ้นเสียงแค้นห่าวเจ้าอีสานเมืองขอนแก่นอนุรักษ์และหองเหียนมรดกส่วนนี้เอาไว้บ่เสื่อมสูญครับโอกาสนี้บริษัทโรดมีเดียแอนด์อินเตอร์เทนเมนต์ร่วมกับรัตนศิลป์อินตาไทยราชนะครับภูมิใจเสนอสุดยอดลำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นคืนนี้เสนอในนิทานเรื่องลิขิตสวรรค์ ครับมากล่าวถึงแขวงเมืองหือมาวดีซึ่งมีเศรษฐีกุตลาดและแม่บุษบาครอบครองอยู่ในแขวงเมืองแห่งนั้น เศรษฐีกุตลาดและแม่บุษบาได้ส่งให้ลูกชายทั้งสองนั่นก็คือรามากับอาจูไปศึกษาเราเรียนอยู่ที่เมืองหลวงนะครับหวังว่าอยากให้มีอนาคตที่ดี แต่แล้วลูกชายทั้งสอง ก็กลับนะครับเกเรบ่ตั้งใจล่ำใจเรียนไปแอบลักมีลูกมีเมียโดยพ่อแม่บ่รับลูกเรื่องเล่าลิขิตสวรรค์สิเป็นไปจังไดนั้นลูกหลานรัตนศิลป์อินตาไทยราชขอนำพาพี่น้องมาพบกับเศรษฐีกุตลาดในช่วงแรกมอบหน้าที่ให้กับพระเอกหนุ่มหน้าใสใหญ่สุริยาสมบทบาททำการแสดง
พุทธศักราชลำสมัยไม่ไทยเจริญ บ่มีเดินทนทุกข์ดังสมัยข้าวกี มีหล่นยนต์กลหล่อเหือหอเหินเมฆเมนสิลอยลงน้ำก็คือดามดังกันพ่อแม่เอ้ย แม่นภูเขาซอสัน สูงกันเพียงใด ก็ยังมีแสงไฟส่องไปจนใสแจ้ง ก็ยังแปลงทางขึ้นบอกคือเดิมด่าเก่า มีสลิงและกระเช้าเอาคนขึ้นไปเที่ยวภู คนนั้นหลายรอบลู ญาติแย่งชิงกันบางพงหันลงดินกลลงไปทางใต้ พ่อปั่นไหปั่นหมอเจาะไปทางใต้ลาง สร้างเป็นห้องใต้พื้นบ่มีหูบอนพ่อ จากเป็นอย่างกระดอธรรมชาติแนวมนุษย์บ่มีสุดดอกใจคนหลดบ่พ่อเพียงใด มีเท่าใดก็ยังครัวครัวหาบ่หยุดย่อน ฮ้อนเข้ามาเด้อพี่น้องทางหม่องปองพระธรรม องค์พระพุทธเผด็จลำพระธรรมเพิ่นมีปง องค์พระสงฆ์เพิ่นมีสอนเทศนาเอาไว้ใจพ่อเพียงพ่อใดพ่อกินพ่ออยู่เจ้าภาพเพิ่นจังในหูมีสั่งแต่งบุญพ่อแม่เอ้ย ขอขอบคุณพี่น้อง เจ้าภาพใหญ่ผู้ใจหัน ได้จัดงานเอาผมคณะลำขึ้นนี้ มีบุญมีงานให้ปั่นใจเอิ้นมาซอย ผมสิค่อยรับใส่ พระคุณท่านท่านผู้ฟัง พี่น้องเอ๋ย กราบสมมาคารวะญาติแกนแฟนที่เคารพรักทั้งหลายทราบข้าพเจ้าเองมีนามว่าเศรษฐีกุตลาดซึ่งเราอยู่ในแขวงเมืองฮือมาวดีแห่งนี้อยู่รวมกันมาเป็นเวลาชานานกับแม่บุษบา จนข้าพเจ้านี่ได้มีบุตรชายอยู่นำกันสองคนคนแรกมีนามว่ารามาคนที่สองมีนามว่าอาจูซึ่งบุตรชายข้าพเจ้าทั้งสองตอนนี้ได้เป็นนุ่มเป็นแน่นข้าพเจ้าได้ส่งให้ไปลำไปเรียนอยู่ที่เมืองหลวงความเป็นพ่อเป็นแม่อยากเห็นอนาคตอันสดใสของลูกอยากเห็นความเจริญก้าวหน้าอยากเห็นความเจริญของลูกในหน้าที่การงานอยากเห็นลูกมีความสุขในภาคภาคหน้าข้าพเจ้านี่ได้ส่งเสียลูกลำเลียนทุกวิถีทางแต่ได้ยินข่าวแว่วๆว่ารามาและอาจูนี่แอบไปลักมีลูกมีเมียไม่ยอมบอกพ่อกับแม่นี่ให้รับทราบเอาเถอะจากมือใดวันหนึ่งข้าพเจ้านี่ต้องรู้ความจริงนี่จนได้เอ มือนี้ตะวันสวยมาแล้วเคยไปวิ่งออกกำลังกายอยู่สวนสาธารณะเป็นประจำประจำพอแย่ๆมานานมาเถอะเนาะมาแล้วเอา เอามาหอดมาถึงพอดีพอแย่ๆโอ้ อืม
ว่าอย่างยังมาห้องเธอทานเศรษฐี ท่านผู้เบิ่งซีดีคอยฟังเอาเด้อทาน
ห่วยตามาเบิ่งดีแต่พอยาวฮะ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
เออนี่พ่อยาว
สวัสดีท่านเศรษฐี
สำบายดีเออ
เออ โอ้นี่ครับผมได้มาเป็นเลขาน้ำท่านเศรษฐีนี่โอ้ดีอกดีใจกัน
แม่นแล้ว
ตั้งแต่กี้เนี่ยเป็นเล่ตีนเล่แอกนองอยู่ครับ บัดนี้ได้มาเป็นเลขาที่เขาย้อนบุญคุณของท่านเศรษฐีอุตราช
เออ นี่ล่ะ
ครับ
พ่อยาวอยากปรึกษาหารือกับเจ้าอยู่เอาเอาห่วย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 
เฮ้ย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 มาหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจับไปจับเฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ หยุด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 
ห่วยเป็นหยังละเฉินนะ
สวัสดีครับพ่อเศรษฐี
เออสบายดีสบายดีโอ้โธ่เป็นเจ้าหยังมานำละถึงฮะ
โอ้ เป็นสุนัขจากนอกแสนรู้สำเร็จครับ
มันพันหยังละเฉินนะ
พันพุดเดิ้ล
พันบุดเดิล
ครับ
อ่ามันบอก
ชื่อว่าเจ้าจูดี้
ซื้อเจ้าจูดี้
อาหารดีเพชรดีกี่ขี้ไม่กิน
<laughs> ดีแล้วมันว่าจินชีเอเฉินเอ้ย
ซึ่งไม่ได้เขาจีใส่ห้องน้ำหมดครับ
แล้วมันบอกไงฟังความมาว่าหมาเจ้า
บ่ต้องห่วงเลยพ่อเศรษฐีบอกง่ายฟังความบอกคำใดได้คำนั้นเลย
อ๋อแล้วแล้วสาธิตเบิ่งดูนี่เร็ว
อ้าวหวัดดีลูกหวัดดีลูกหวัดดีโอ้ย
สอนมาลูก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หาเอ้ย
สัตว์หนาคุ้นไว้ใจบ่ได้ดอกเอาละเอาละปาสันไปแลนออกกำลังกายเถอะเดี๋ยวมันสิสวยไปเร็ว
ขันรองเท้าบ่คร
ไปกันเถอะพ่อเศรษฐี
ับ
ท่านเศรษฐีออกกำลังกายเร็ว
ขันรองเท้าบ่ครับผมเปิดร้านขันรองเท้า
ไป
เอา
เคลื่อนที่ครับ
เอา
เอาเอาเฮ้ย
เอาเอาเอา
เอาเฮ้ยเฉินเฉินอะไรมันไว้หน่อย รัดไว้เฉินรัดไว้รัดไว้มันติดกันได้หน่อย
เอา ท่านเศรษฐี
หยุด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 อย่าว่าเส
เสเสเส
หมานี่เป็นหมาผู้ดีมีตระกูลว่าเสบ่ได้
บ่ว่าเสว่าหยัง
เสนะครับ
เสนะครับว้าย
เอาเฉินเฉินเฉินรัดไว้เฉิน
เสนะครับเสนะครับเสเว้ย เตะแมงตับปิ่นได้หรอ เสนะครับ
อ่าตาหนูอยู่บ้านไหนมาไหน
ลูกปาก
อ่าสบายดีลูกสบายดีโอ้พักกันมาหยังกันละลูกฮะ
โอ้ หวัดดีหวัดดีโอ้ เด็กหน่อย
โอ้ยพ่อเศรษฐีครับ สมัยนี้คนแปลกหน้าสิไว้ไว้ใจคนบ่ได้เด้ครับ
เป็นยังไงเฉิน
เดี๋ยวผมสิไปถามเขาเบิ่งก่อน
เออถามมึงดูนี่เลย
ละมุตัวมาหยังละ
ขันรองเท้าครับอ้ายครับ
มาหากันรองเท้า
ขัดตะล่องเท่าแต่ละเกือบว่าขัดตี
โอ้ย
ครับหอดปาก
รองเท้ากับเกิบอันเดียวกันพอ คัดรองเท้าโอ้มุตัวอายุจักปีแล้วล่ะ
สิบห้าปีครับอ้ายครับ
สิบห้าปี คือสิเป็นอ้ายมูเนาะตัวเนาะ โอ้ผู้ใดล่ะน้องมู
ผมครับ
โอ้ น้องมู โอ้ยพ่อยายเจ้าเจ้าได้ถือว่าเจ้าเป็นน้องมู นาจักเจ้าเขาไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหมดแล้ว อยู่สั้นไหนล่ะครับเรียนอยู่สั้นไหน
ปสอง
มสอง
ปสอง
โอ้ยปสองมาฝึกให้ฝึกขาแท้
กูป้องกูได้สอนพ้องหมดตัว
โอ้ย อ่าเว้ย
ถามหาหมองจะไหนเนาะเฉิน
ผมก็เขาคน
มานาย
คุณพ่อครับขาดรองเท้าปะครับ
อะ โอ้มาขัดรองเท้าบ่ลูกเออรองเท้าพอขึ้นมาอยู่เหรอลูกหลาน
คุณพ่อครับรองเท้าคุณพ่อไม่กับกินอยู่ครับผมกับน้องเบิ่งแล้วครับเศร้าเงาเหรอเด้ครับคุณพ่อครับ
อืม อ้าวเฮ็ดจะไหนมันก็สิเงาสะลูก
น้ำยาผมรับประกันได้ครับคุณพ่อถ้าขาดรองเท้าคุณพ่อเข้าไปแล้วรองเท้าคุณพ่อสิเงาวับเลยครับ
โอ้ปานนั้นเลยติลูกหลาน
ครับ
ห่วย
ปาดคุณพ่อครับ
ไม่อย่างกันล่ะ
คุณพ่อมาผิวพรรณดีแท้ครับ
โอ
คุณพ่อครับแต่คุณพ่อได้ใส่รองเท้าถึงหมดผมขัดนะครับคุณพ่อนี่สิรอจังสิเลยครับ
้ หมอนี่ปากหวานด้วยนี่
อีหลีครับคุณพ่อครับ
แม่ล่ะครับคุณพ่อครับถ้าคุณพ่อได้ใส่รองเท้าที่หมวกผมขัดนี่ครับคุณพ่อสิรอรอแบบดาราเลยครับ
ฮะ โอ้ถึงขนาดนั้นพุติลูก
ครับ
พ่อเอ้ย พ่อใหญ่ ขันไอ้หัดเข้าไปเนาะพ่อใหญ่นอนรอจังสี่เลย
โอ้ยเอานี้เอานี้สิยอรอซัมโปมือนี่
รอจังมากอกดิสนะ
โอ้ยอ่าไม่บอก
เอาเอาห่วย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 เอารัดไว้แม่
โอ้เสะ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  พอพอเอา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 
เจ๊เจ๊
เอาเอาคู่มาหยังล่ะลูกเอาคู่มาหยัง
แลกคู่ซะ
โอ้มันหูจักอยู่บ่ได
แลกบ่
นี่ลูกหลาเจ้าซื้อจะไหนกันนี่ลูกฮะ
มาพี่ลามาพี่ลา
ผมเสืออารักษ์ครับพ่อ
ซื้ออาลักหมอนี่ซื้อหยังกันลูก
ผมอาล็อกครับพ่อ
อ๋ออาลักอาลอก้
โอ ยอันนี้อารักอาล็อกอันนั้นอาด็อกบัฟฟาโล
พ่อครับผมว่าเก่งครับพ่อ
อาเกงเฉินอาเกง
อาเก่ง
ครับ
เออ
ผมอบุยครับ
อาบุย
อาบุยว้าซื้อหลีแท้
อบุจจำบุย
โอ้ยซื้อมาเป็นแต่มีแห้ง
นี่ลูกเอ้ยพวกเจ้านี่เป็นลูกเต่าเล่าก่อผู้ใดกันนอหล่ะขึ้นมาหาขันรองเท้าพ่อแม่ตัวสิเป็นคนอุปถัมภ์ดูแลพวกเจ้าอ่ะฮะ
พ่อเอ้ยผมเป็นลูกกำพร้าบ่มีแม่น้ำเขาบ่มีพงพรรษาญาตินาสุมเสือ
บ่มีพ่อมีแม่ครับ
บ่มีเครือบ่มีเงากกกอโคตรอีพอ
พ่อแม่
บ่เคยพ่อพบหน้ามารดาท่านอยู่ใส
พ่อแม่ผมตายแล้ว
พ่อจำความจืดไอ อาศัยอยู่ในศูนย์เป็นสถานสงเคราะห์ราชการเพิ่นมาลี
พ่อแม่ไปยุคข่างกำแพงวัดเบิดแล้ว
ได้ยินเสียงยามคนเว้ายามเขาได้เดินผ่าน เป็นสถานเด็กกำพร้ามันเป็นหน้าเวทนา ผมสี่คนลูกกำพร้าหากพักไปในการเรียนเพื่อเป็นทางอนาคตส่องใสให้ไกลพ้น
เลี้ยงแน่เด้
ย่านมันจนภายนาผมบ่มีอ่าวอาเลยพาน้องออกหาผัวพ่อยตัวน้อยอยู่ได้
อ
ภายหน้าแม่บ่มี
ขอเขาไปมาจะคุ
โอ้ยพ่อเอ๋ย
โอ้ยพอพอหมาเหี่ยวใส่ผมพอ
อ้าว ห่วย
ผมช่วยเราบานเนี่ย
โอ้ยหยุดหยุดจะวางสั้นหมาเฮานี่เหี่ยวใส่ไฟมีแต่โศกดีมีแต่ถือเลขเด้อ
อ้าวเชิญเชิญเปียกเมื่อเราส่งเจ้าน่ะนะ
โอ้ยแม่แม่มันหมาสีแม่มเอ้ย
พ่อครับผมกับน้องบ่ไม่พอบ่ไม่แม่ดอก
ช่วยเรากูหาม
ช่วยบ่
ครับผมสีคนพากันอาศัยสถานสงเคราะห์เลี้ยงเด็กกำพร้าอยู่กับพ่อ
นั่น
กุตลาเจ้า ตนพ่อเศรษฐีหลวง นี่มันดวงของคนวาสนานอเท้า
อันนี้อันนี้เจ้าที่ที่พ่อ
ความคิดขาวใสแจ้งเกินไว้ป่านคนใหญ่คิดไปไกลฉลาดหูแต่ยังน้อยอ่อนยาว
โอ้ โอ้ดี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 
กิริยาวาดเว้ากะใส่ซองเกินคนบ่มีคนมันยาวาสนาเจ้าดีแท้
ดีโยดีโย
พอปั่นแพ้ผืนผ่าขาวงามบลำคาอนาคตข้างหน้าคงสิแจ้งซองไก่ลูกคำเอ้ย พ่อมันจุดประทีปไต แสงส่องในสมองพอนี่มองเห็นทางอยากส่งเสริมบาเท้า ขั้นพ่อเอาไปเลี้ยงสิหาทางหนุนซอย สามสี่กุมารอ่อนหน่อย
ซีกุมารนอนหน่อย
สิจ๋าเว้า ว่าจังได้
โอ้ได้เป็นกุมารเนาะ
ลูกคำเอ้ย อ้าวนี่ล่ะเอ้ย
ครับ
พ่อนี่เมตตาสงสารพวกเจ้าเห็นพวกเจ้าแล้วนี่ถูกชะตาพอเหลือเกิน
ครับ
ถ้าพวกเจ้าตั้งอกตั้งใจอยากลำเลียนหนังสือสูงๆแล้วก็พ่อเนี่ยอยากรับพวกเจ้าไปเป็นบุตรบุญธรรมสิส่งเสียพวกเจ้าลำเลียนสูงๆเองดูลาบ
กินแล้วครับคุณพ่อครับ
แม่นแล้วนี่ลูก
เย
ชัยโย สิไม่พอแล้วชัยโยเซเซเซนะครับ
้ โอ้ยพอบัดนี้แลกตาซะพอ
พอ พอเดี๋ยวก่อนพอพอ พอสิรับเด็กหน่อยทั้งสี่คนไปเป็นลูกบุญธรรมอีหลีติครับ
อ้าวก็เมตตาเขาก็จะรับหมดทั้งสี่คนนี่แหละ
พอเอ้ยผมว่าเด็กหน่อยสามคนนี่เป็นตะรับเลี้ยงอยู่ดอก
อ่า
แต่ว่าพ่อใหญ่นั่นแหมพ่อจะรับไว้ต่อเป็นตะเลี้ยงบ่คุ้นให้พ่อเอ้ย
เอ้า ทำไม
มันผู้ใดแก้มเขาตะหน่อยรู้ <laughs> มันเป็นตะยานแต่ว่า
ป้าโทแก้มเขาว่าปั่นกูเป็นหมาวะดิแม่
เป็นแต่รัก ออมสินดีให้
หำ ให้อ้ายเป็นลูกเพิ่นน้ำแน่หำ
เป็นหยังครับ
ขันว่าให้อ้ายเป็นลูกเพิ่นนั่นน่ะให้อ้ายเป็นพ่อมึงก็ได้กูว่าเป็นพ่อมึงก็ได้
โอ้ตายแต่เสียเปรียบเมื่อปีกู
เอาละเอาละ เชิญ เขาเลือกเกิดบ่ได้รับเขาเมื่อทั้งสามทั้งสี่คนนี่ละนี่ลูกหลาเอ้ยปะมือนี้เนี่ยบ่ต้องไปหาคัดรองเท้ามันลำบากอีกต่อไป
คุณพ่อครับขอบคุณครับที่รับผมกับน้องอุปการะคุณพ่อครับ
ไปเถอะลูกไปออกกำลังกายน้ำพอแล้วพอสิผ้านี่ไปอยู่บ้านอยู่เฮือนน้ำพอเองนี่ลูกปะ ไปเถอะลูกเอ้ย
ไป
ใจเอ้ยใจ รักใครก็ไม่สมหวังเจ็บใจจังสมหวังนี่เป็นอย่างไร อยากจะรู้ว่าสู้เขาอยู่แห่งใด หรือมีใครสนใจอยากเป็นแฟนฉันคอยเจ้าอยู่บอกอูไปอยู่สิใด หรือเขาไปเขาไปกับใครคนนั้น อยากจะรู้ว่าเขาไปอยู่ไหนกันเธอคนนั้นแฟนฉันคนนั้นไปไหน โปรดกลับมากลับมาหาฉันคนเดิมกลับมาเติมความรักให้มันสดใส หรือเจ้าลืมลืมฉันไปแล้วหรือไรรู้หรือไม่ส่งใจให้ทุกเวลา คอยคอยคอยยังคอยเธออยู่ที่เก่าที่สองเราเคียงคู่อยู่คราวก่อนนั้น ใต้ร่มไม้ที่เราเคยได้กอดกันช่างสุขสันต์วันนั้นฉันยังไม่ลืม คอยเจ้าอยู่บอกหูไปอยู่สิใด หรือเขาไปเขาไปกับใครคนนั้น อยากจะรู้ว่าเขาไปอยู่ไหนกันเธอคนนั้นแฟนฉันคนนั้นไปไหน โปรดกลับมากลับมาหาฉันคนเดิมกลับมาเติมความรักให้มันสดใส หรือเจ้าลืมลืมฉันไปแล้วหรือไรรู้หรือไม่ส่งใจให้ทุกเวลา คอยคอยคอยยังคอยเธออยู่ที่เก่าที่สองเราเคียงคู่อยู่คราวก่อนนั้น ใต้ร่มไม้ที่เราเคยได้กอดกันช่างสุขสันต์วันนั้นฉันยังไม่ลืม
เศรษฐีกุตลาจะนำเรื่องเล่านี้ไปปรึกษาต่อแม่บุษบาผู้เป็นภรรยา ว่าจะรับเด็กกำพร้ามาเป็นบุตรบุญธรรมหรือไม่นั้นนะครับบัดนี้นำพาพี่น้องมาพบกับแม่บุษบาเมียของเศรษฐีกุตลาดมอบบทบาทหน้าที่กับคุณอุไรวรรณจันทร์ส่องแสงสมบัติทำการแสดงครับ
เฮมันตาฤดูเขาปัดชิมไว้ใบไม้ลวงล้มหลวงพัดแดดห่อนอ่อนซ้อนโอโอละนอ ปีเดือนบ่ได้ย่ออายุแก่ตามสังขารการเวลาบ่รอคอยมันแก่ไปตามมือ ไผถือศีลเพี้ยนต่างภาวนากะไข่แน่คือสิมีปองแก่พอสิได้พรเบา อายุหลายหลวงเข่าขากะอ่อนชิงแข็งแห้งกะเมิดพอแห้งยางเสทลาลง เลือดหรือล้มไหลเนื้อของโตบ่คือเก่าตาก็มัวมืดเข่าบ่ใสแจ้งดังเดิม แว่นตาเสริมสอดคอง บัดยามอ่านหนังสือนี่ล่ะคือชีวิตหมู่คนสมัยนี้ ไผทำดีสิยืนมันถือหลักทำเป็นที่เพิงสีดาเพิงอาลูกใหม่ใจสีใดอ่อนลง ดวงธรรมเพิ่นสิได้โค้งลดกิเลสทั้งตัณหาเพิ่นสิพายเฮาหลูดซอยไปวีดงม คนผู้มาฟังเรื่องหมอลำอย่าฝ่าเบื่อขอแรงเชียร์พี่น้อง ลุงป้าผู้นั่งฟัง พี่น้องเอ้ย
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่